สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ครับซึ่งอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่สดชื่นนะครับร่มรื่นแล้วก็มีความรื่นรมเป็นอย่างมากนะครับซึ่งเช้าวันนี้เนี่ยอากาศดีๆนะครับอุณหภูมิประมาณสัก 27 องศาสบายๆวันนี้ครับ ผมอยู่ที่อำเภอโนนสุวรรณซึ่งเป็นอำเภอที่มีของดีของเด่นมากมายเลยนะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับเราจะมีงานประเพณีนะครับเรียกว่าเป็นเทศกาลงานท่องเที่ยวนะครับรูปแบบช็อปชมชิมนะครับไลฟ์สไตล์ซึ่งเป็นวิถีเกษตรนะครับท่องเที่ยววิถีเกษตรประจำปี 2564 โนนสุวรรณ Festival 2021 นะครับวันนี้ผมมีแขกพิเศษ 5 ท่านนะครับที่จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมก่อนที่ถึงวันงานนะครับขออนุญาตนะครับแนะนำแขกพิเศษทั้ง 5 ท่านแต่ละท่านก่อนนะครับท่านแรกนะครับเป็นท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์เขตโนนสุวรรณครับคุณอดิสาจันมณีครับ ครับผมท่านที่2นะครับเป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอำเภอโนนสุวรรณคุณจันทีพาทองทวดครับ ท่านที่3ครับเป็น เกษตรอำเภอโนนสุวรรณคุณสุปราณีระวังดีครับ ท่านที่4ครับปศุสัตว์อำเภอโนนสุวรรณคุณพิเชษฐ์ไซเกตแก้วครับ
สวัสดีครับ
และท่านที่5ครับเป็นพัฒนาการอำเภอโนนสุวรรณนะครับคุณประภัสสรชัยสิทธิ์ครับ วันนี้แขกรับเชิญทั้ง5ท่านนะครับเป็น เจ้าของพื้นที่แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านนะครับที่จะมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังในเรื่องของการจัดงานเทศกาลนะครับท่องเที่ยวชมชิมช็อปนะครับวิถีเกษตรของโนนสุวรรณขออนุญาตเรียนถามท่านแรกเลยในฐานะเป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าของบ้านนะครับขอเรียนถามท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์เขตโนนสุวรรณครับคุณอดิสาจันมณีครับว่าในอำเภอโนนสุวรรณของเราเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรภาพรวมเป็นอย่างไรมีของดีของเด่นยังไงบ้างครับท่านครับ
โนนสุวรรณนั้นเป็นอำเภอที่ ทำพืชไร่
ครับ
ทำการเกษตรจะเป็นส่วนมากทำนาเป็นส่วนหนึ่งส่วนน้อยเพราะฉะนั้น การทำไร่นั้นเป็นการทำไร่ที่อาชีพที่ ไม่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นก็เลย
ครับ
หลายหลายส่วนไม่ว่าจะเป็น ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทางท่านกำนันชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้คิดว่าทำยังไง เราจะทำให้โนนสุวรรณเรามีอาชีพที่ยั่งยืนก็คือปลูกผลไม้
ครับ
เพราะตอนนี้ก็หลากหลายจะเห็นได้ว่า ผลไม้แต่ละชนิดในไม่ว่าจะเป็นของภาคเหนือภาคตะวันออก จันทบุรีนั้นล้วนแล้วแต่มารวบรวมอยู่ในอำเภอโนนสุวรรณปลูกได้ทั้งหมด
ครับ
และสำคัญที่สุดคือ รสชาติจะเป็นธรรมชาติ
อืม ครับ
เพราะว่าอำเภอโนนสุวรรณเรามีเรียกว่า ดินภูเขาไฟที่แท้จริง และเป็นหินภูเขาไฟและสำคัญที่สุดคือ ต่อเชื่อมเขตมาจากเขาอังคารหรือเขาพนมรุ้งซึ่งเป็นปล่องภูเขาไฟเพราะนั้น
ครับ
ผลไม้ทุกอย่างจะ อุดมสมบูรณ์และสำคัญที่คือมีรสชาติที่ดีเด่น ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอมเสียดายที่ว่า ทุเรียนน้ำแร่ของ อำเภอโนนสุวรรณนั้นหมดไปแล้วแต่เราก็ดำเนินการเขาเรียกว่าจด
อืมครับ
GI ทะเบียนน้ำแร่คือเอกลักษณ์ของ
ครับ
ทุเรียนน้ำแร่ของโนนสุวรรณซึ่ง รสชาติจะต่างจากที่อื่นจากบทพิสูจน์ของที่เราทำ
ครับ
มาแล้วว่าทุเรียนของเราเนี่ยรสชาติดีที่สุด แต่ถ้าไม่คุยเกินไปก็ดีที่สุดในโลก
อืม โอ้โฮครับผมต้องขอบคุณท่านสอบจมากเลยนะครับในแต่ละตำบลน่ะนะครับมีของดีของเด่นอย่างไรทีนี้คงจะต้องถามนะครับ เรียกว่าเป็นผู้ดูแลในแต่ละตำบลน่ะนะครับท่าน ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอโนนสุวรรณคุณจันทีพาทองทวดครับผม
ครับขอสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับประธานชมรมนะครับที่ส่งเสริมอาชีพต่างๆในพื้นที่แต่ละตำบล
ครับ
ผมจะนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าแต่ละตำบลมีอะไรดีบ้างนะครับ
อืม
หนึ่งขอแยกเลยครับโนนสุวรรณนะครับโนนสุวรรณมีผลไม้นะหลายชนิด
ครับ ครับ
ทุเรียนหมากไม้ที่เห็นนี่นะครับที่หลากหลายของพื้นที่ของโนนสุวรรณ
อืมที่ตั้งอยู่ข้างหน้านี้ใช่ไหมครับทั้งหมดเลยครับ
ครับใช่ครับ ส่วนตำบลที่สองที่จะนำเรียนนะครับเป็นของดีที่เช่นเดียวกันนะครับเป็นตำบลของทุ่งจังหันนะครับ
ทุ่งจังหันครับผม
ทุ่งจังหันนะครับซึ่งมีผ้าไหมพื้นบ้านนะครับ
ครับ
ผ้าลายหางกระรอกนะครับผ้าหางกระรอกผ้าสิ้นกินแดงอะไรประมาณนี้เขาส่งเสริมเป็นอาชีพหลักและก็ยังเป็นคนญี่ปุ่นที่เขาส่งเสริมและก็ฮิตของตำบลทุ่งจังหันเช่นเดียวกันนะครับ
อืม ครับ อื้อฮือ ครับ ครับ
ส่วนตำบลดงอีจานนะครับที่ถือผมอยู่นะครับก็จะมีลักษณะของประเภท
ครับ
นะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือเกี่ยวกับน้ำแร่น้ำดื่มน้ำแร่ภูรินนะครับ
ครับ
สองด้านเศรษฐกิจก็ยางนะพวกยางพาราเป็นโรงงานที่สามารถที่จะรับซื้อรับส่ง
อืม ครับ
สินค้าเหล่านี้ได้มูลค่า
เห็นว่าเป็นยางอันดับหนึ่งของโลกด้วยใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ ตำบลที่สามที่สี่ก็คือเป็นของคุณโกแก้วนะครับที่จะแนะนำก็คือ
ครับ
งัวนมนะครับทำไมสินค้าของเราถึงขีดยอดฮิตนะครับนั่นคือประเด็นเด่นๆของอำเภอโนนสุวรรณทั้ง4 ตำบลนะครับ
อืม ครับ อืม โนนสุวรรณนะครับอำเภอโนนสุวรรณมี4ตำบลแต่ละตำบลมีของดีโอ้โฮแตกต่างหลากหลายมากเลยนะครับทั้งผลหมากรากไม้ทั้งยางพาราทั้งน้ำแร่โคนมด้วยนะครับโอ้โฮขออนุญาตเรียนถามนะครับท่านเกษตรอำเภอโนนสุวรรณคุณสุปราณีระวังดีครับเกี่ยวกับผลหมากรากไม้และผลผลิตทางการเกษตรของโนนสุวรรณครับเรียนเชิญครับ
ถ้าท่านมานะคะโนนสุวรรณผลผลิตทั้งปีก็จะมีมะพร้าวนะคะ มีกล้วยนะคะสำหรับลองกองช่วงนี้ก็เป็นที่ได้รับความนิยมมากเลยนะคะ ลองกองที่เราทานลองกองส่วนใหญ่จะให้ลืมต้นก่อนใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้สามารถรับประทานได้จากต้นเลย แล้วก็ น้ำยางที่ในเปลือกไม่เยอะนะคะ ไปทานที่ใต้ต้นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ ท่านจะได้ทานลองกองที่อร่อย แล้วก็มะพร้าวน้ำหอมนะคะ มะพร้าวน้ำหอมเรามีทั้งปีนะคะ ที่โนนสุวรรณนะคะ กล้วยต่างๆนะคะ มีกล้วยหอมกล้วยเล็บมือนางนะคะ กล้วยเล็บมือนางก็เด่นนะคะ เพราะว่า นำมาปลูกจากภาคใต้เนาะ แล้วก็มาปลูกพื้นที่นี้ ปรากฏว่าลูกของ กล้วยนะคะ จะมีความอวบนะคะ แล้วก็เนื้อแน่นนะคะไม่เน่าเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับโนนสุวรรณนะคะสำหรับไม้ผลของโนนสุวรรณนะคะ หลังจากนั้นก็มีผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะ กล้วยเนื่องจากที่มีกล้วยเยอะนะคะ ก็จะมีกล้วย เบรกแตกนะคะ กล้วยทอดนะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นชื่อเสียงของชาวอำเภอโนนสุวรรณอย่างมากเลยนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็มีเห็ดโคนญี่ปุ่นด้วยนะคะ ที่เป็นสายน้ำแร่ที่เป็น เห็ดโคนที่มีรสชาติดีนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะผลิตได้ทั้งปีนะคะ
โอ้โหแค่นี้ก็รู้สึกอยากจะลองชิมผลหมากรากไม้ที่อยู่ด้านหน้าแล้วผมได้ยินอีกนิดนึงครับนอกจากผลหมากรากไม้ในเชิงเกษตรแล้วนะครับยังมีเกี่ยวกับเรื่องปศุสัตว์ด้วยเกี่ยวกับเรื่องโคนมหรือว่านมวัวที่มีคุณภาพเป็นเลิศนะครับคงต้องเรียนถามเจ้าของที่ดูแลทางด้านนี้นะครับท่าน ปศุสัตว์อำเภอโนนสุวรรณครับคุณพิเชษฐ์ไซเกตแก้วครับเรียนเชิญครับ
วัวนมเป็นเอกลักษณ์อยู่หนึ่งของอำเภอโนนสุวรรณจะเห็นได้ว่ามีรูปปั้นวัวนมอยู่หน้าอำเภอนะครับ
อืม
คุณภาพน้ำนมนะครับของอำเภอโนนสุวรรณนะครับก็ เข้าขั้นนะครับดีเยี่ยมนะครับเพราะว่า นมของเราเนี่ยเราส่งบริษัทใหญ่นะครับเป็นนมที่ผลิตออกมาแล้วเราส่งบริษัทใหญ่
ครับ
ถามว่าคุณภาพน้ำนมทำไมถึงได้ดีนะครับเพราะว่าอยู่แหล่งวัตถุดิบอาหารสัตว์นะครับทั้งข้าวโพดนะครับมันสำปะหลังนะครับ
อืม
ก็ทางปศุสัตว์กับทางเกษตรก็จะเชื่อมโยงกันนะครับเป็นโครงการ
ครับ
เกษตรแปลงใหญ่นะครับได้ส่งเสริมทางด้าน เกษตรนะครับและก็ทางปศุสัตว์ก็ถึงได้มีวัตถุดิบอาหารสัตว์
ครับ
ที่มีคุณภาพนะครับแล้วน้ำนมของเรานะครับ
อืม
ตอนนี้ในพื้นที่นะครับถ้าจะทานก็ได้แค่เอามาต้มนะครับเอามาต้มทานแต่ในอนาคตจะส่งเสริมให้มีผลิตภัณฑ์เพื่อที่มาเที่ยวโนนสุวรรณแล้วจะได้ดื่มนมสดนะครับของอำเภอโนนสุวรรณ
ครับ อืมครับ
ครับผม
ผมเห็นอุปกรณ์ที่ตั้งอยู่หน้าท่านเกษตรอำเภอนะครับมันคืออะไรบ้างครับสองอันนั้น
ตัวนี้นะครับจะเป็นถังรับน้ำนมดิบนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นถังรีดนะครับถังรีดก็จะมีอุปกรณ์ในการรีดนะครับจะมีตัวเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อรีดแต่ละตัวแล้วเราตรวจคุณภาพน้ำนมแล้วนะครับว่า
ครับ
ไม่มีสารปนเปื้อนเราก็จะเอามาเทใส่ถังนี้เพื่อที่จะเอามาส่งที่สหกรณ์ต่อไปครับ
ครับ อืม ครับ อ๋ออันนั้นก็คืออุปกรณ์ในการรีดนมแล้วก็จัดส่งนมน้ำนมวัวใช่ไหมครับ
ครับผม
ถามนิดหนึ่งครับผม ในส่วนของการท่องเที่ยวเนี่ยในส่วนปศุสัตว์เนี่ยเราสามารถเข้าไปเที่ยวไร่ชมฟาร์มชมปศุสัตว์ได้ไหมครับ
สามารถเข้าไปเที่ยวได้นะครับแต่ต้องติดต่อนะครับเพื่อที่จะได้นำพาว่าแต่ละฟาร์มมีข้อดียังไงนะครับแล้วก็มันจะมีการจำกัดอยู่ช่วงโรคระบาด
อืม ครับ
นะครับ เราสามารถตอนนี้ก็เราปูพรมฉีดวัคซีนนะครับเพื่อที่จะป้องกันโรคสัตว์ต่างๆนะครับก็เราสามารถ เข้าชมได้นะครับ
ครับ
ถ้าจะเข้านะครับนมเราจะรีดอยู่2เวลานะครับช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับช่วงเช้าในประมาณสักตี
ครับ
4ถึงตี 5เนี่ยจะได้ดำเนินการรีดแล้วนะครับแต่ละฟาร์ม
ครับ
ช่วงบ่ายก็จะเป็นบ่าย 3เป็นต้นไป
ครับ
นะครับบ่าย 3เป็นต้นไปเนี่ยเราถึงจะรีดนมจะรีดวันละ2ครั้งนะครับ
อืมครับ
คุณภาพนมเราก็จะได้คุณภาพ
ครับ
นะครับ
ในการรีดนี่เราใช้เครื่องจักรหรือว่าใช้มือรีดครับ
สมัยก่อนจะเป็นใช้มือนะครับแต่ตอนนี้เป็นเครื่องจักรหมดแล้วเพราะว่า
ครับ
ปริมาณเยอะนะครับเราไม่สามารถที่จะรีดด้วยมือได้
อืม ครับ
ครับผม
แล้วก็ด้วยความสะอาดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับเราพูดคุยกันแล้วว่าในอำเภอโนนสุวรรณเนี่ยมีทั้งเรื่องของเกษตรนะครับพืชไร่พืชสวนนะครับไปจนถึงปศุสัตว์และฟาร์มโคนมนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกท่านเนี่ยมาเที่ยวที่อำเภอโนนสุวรรณอยากทราบแล้วครับว่าในอำเภอโนนสุวรรณแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านเนี่ยมีการบริหารจัดการเกี่ยวกับแต่ละชุมชนอย่างไรนะครับที่จะเตรียมรับนักท่องเที่ยวหลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงนะครับก็ต้องขออนุญาตเรียนถามนะครับท่านพัฒนาการอำเภอโนนสุวรรณครับคุณประภัสสรชัยสิทธิ์ครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับอำเภอโนนสุวรรณนะคะมีทั้งหมด4ตำบล
ครับ
นะคะทีนี้ในการท่องเที่ยวถ้าเกิดจะเข้ามาท่องเที่ยวนะคะก็จะไล่เป็นเส้นทางนะคะตามที่ทางเกษตรอำเภอได้นำเรียนนะคะคือมาตำบลโนนสุวรรณนะคะก็จะมาดูแหล่งผลไม้นะคะทีนี้ในเรื่องการจัดการของเรานะคะคือสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะอำเภอโนนสุวรรณนะคะก็ได้มีการนะคะ
ครับ
ในการจัดตั้งนะคะในการรวมกลุ่มนะคะเป็นกลุ่มสมาชิกในการที่จะอย่างกลุ่มผลไม้ตามฤดูกาลนะคะก็จะมีการ
อืม ครับ
แนะนำนะคะให้เกษตรกรนะคะ ได้มารวมกลุ่มกันจดเป็น ขึ้นทะเบียนโอท็อปนะคะขึ้นทะเบียนโอท็อปเพื่อในการเป็น
อ๋อเป็นโอท็อปครับ
ในการออกตลาดนะคะในการจำหน่ายคือเราจะมีการตั้งคณะกรรมการต่างๆนะคะคณะกรรมการฝ่ายต่างๆมีประธานรองประธานแล้วก็ฝ่ายเลขานะคะฝ่ายประชาสัมพันธ์ต่างๆนะคะทีนี้เราก็
ครับ ครับ
เพื่อเป็นการรวบรวม
ครับ
ผลผลิตด้วยค่ะนอกจากที่เราจะขายส่งแล้วนะคะเราก็จะนำไปขาย ต่างอำเภอด้วยนะคะอย่างเข้าไปขายในซอกกาวที่
อืม ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์นะคะอันนี้ก็จะมี
เอาผลผลิตของเราไปขายที่อำเภอเมืองด้วยใช่ไหมครับ
ผลผลิตคือ ค่ะใช่ โดยกลุ่มนะคะโดยสมาชิกกลุ่มน่ะจะรวบรวมผลผลิตนะคะอย่างกล้วยนะคะกล้วยมะละกอนะคะสตออะไรเงี้ยคือจะรวมไปจำหน่ายนะคะ
ครับ ครับ อืม
ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะช่วงที่ยังไม่มีโควิดโดยนะคะสมาชิกที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะในสวนในตำบลนะคะในพื้นที่
ครับ
สามารถที่จะมารวมกันเพื่อไปจำหน่ายได้โดยทุกคนไม่ต้องไปเองนะคะมารวม
ครับ อืม
ฝากกันไปนะคะโดยการบริหารจัดการในนามของกลุ่มนะคะกลุ่มอาชีพโอท็อปนะคะ
ครับ
ย้อนนิดนึงเนาะตำบลโกกแก้วนะคะตำบลโกกแก้วนี่ก็จะมีเปลนะคะวันนี้ไม่ได้นำมานะคะเปลสำหรับคือเปลที่เขาใช้ผูกนอนนะคะก็จะมาลงที่เป็นโอท็อปกับเรานะคะก็คือเขาใช้
ครับ ครับ
เชือกที่
มัดฟาง
มัดฟาง
โอ้เชือกมัดฟาง
นะคะ รีไซเคิลนะคะใช้เชือกที่รีไซเคิลแทนที่เราจะทิ้งแล้วเป็นขยะใช่ไหมคะเป็นมลพิษนะคะเราก็
ครับ โอ้โฮเป็นแนวคิดที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
เอาเชือกฟางนะคะมาฟอกนะคะมาฟอกแล้วก็มาทำเป็นเปลนะคะตอนนี้ก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้อีกทางหนึ่งนะคะ
อืม คือหลังจากที่เราเอาฟางไปเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรแล้วเชือกแทนที่จะทิ้งไปก็เอามาทำเป็นเปลอีกอื้อฮือยอดเยี่ยมครับ
ค่ะค่ะ นะคะแล้วก็มาที่ไปที่ตำบลทุ่งจังหันนะคะที่ทางท่านกำนันนะนำเรียนว่าทุ่งจังหันก็จะมีผลิตภัณฑ์ผ้านะคะ
ครับ
มีผลิตภัณฑ์ผ้าคือผ้าเนี้ยคือมีทั้งผ้าไหมแล้วก็ผ้าฝ้ายแล้วก็มีการแปรรูปด้วยนะคะคือจากแนวคิดที่เรา
ครับ
ให้นะคะประชาชนกลุ่มแม่บ้านกลุ่มเกษตรกรนะคะมีการรวมกลุ่มกันนะคะจะตั้งเป็นกลุ่มนะคะเราก็จะมีการ จัดอบรมให้ความรู้นะคะในการพัฒนาต่างๆนะคะว่า
ครับ
สินค้าที่เรามีอยากจากผ้าพื้นนะคะจากผ้าพื้นเราอาจจะ คนซื้อไปอาจจะไม่ได้ซื้อซ้ำหรือว่านานๆมาทีนะคะเราก็มีการแปรรูปนะคะแล้วก็มีการต่อยอดผลิตภัณฑ์นะคะเดิมนะคะผ้าของเราก็จะมีผ้าไหมนะคะผ้าฝ้ายผ้าโทเลนะคะเราก็จะนำมา
ครับ ครับ ครับ
ต่อยอดนะคะ
ครับ ขออนุญาตนะครับอย่างผ้าที่ท่านเกษตรอำเภอและท่านพัฒนาชุมชนอำเภอคล้องหัวไหล่อยู่เนี่ยนะครับคล้องไหล่เป็นผ้าอะไรครับ
เดิม ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เกิดจากการไปเรียนรู้และการพัฒนาเนาะทีนี้ทางกลุ่มนะคะก็ คือการในการสร้างมูลค่าของผลิตภัณฑ์
ครับ
นะคะทางกลุ่มนะคะก็เลยคิดว่าเอ๊ะโนนสุวรรณเรามีอะไรดีบ้าง
ครับ
นะคะก็จะมี เลี้ยงโคเนาะโนนสุวรรณของเรามีเลี้ยงโค
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีเรื่องน้ำแร่นะคะเขาก็เลยว่า
อืมใช่ครับ
เอามาสร้าง story เรื่องราวผลิตภัณฑ์ให้น่าสนใจนะคะก็เลยผลิตภัณฑ์เป็นผ้าโควาโดยใช้มูลวัว
โความูลวัวมันเกี่ยวเนื่องกันยังไงครับคุณพี่
โค ก็คือใช้มูลโคเนี่ยค่ะมูลวัวเนาะ
อ่าครับ ก็ขี้วัวเนี่ยแหละครับใช่ไหมครับ <laughs> ครับผม
คือ ค่ะขี้วัวค่ะ มาทำมาย้อมนะคะโดยก็ใช้น้ำแร่นะคะมาผสมมารวมกันมาต้มนะคะแล้วก็ทำเป็นผ้าออกมานะคะคือเวอร์ชันแรกครั้งแรกที่เขาคิดว่าคือผ้าโควาเป็นลายตารางนะคะลายตารางแบบนี้นะคะลายตารางแบบเสื้อตัวนี้นะคะอันนี้เขาทำไปนะคะเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งนะคะในการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะคือก็จะเป็นพัฒนาเป็น
ครับผม อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ
ผ้าโควานะคะผ้าโควา
ครับ
อันนี้คือผ้าโควาแบบเวอร์ชั่นใหม่คือในการที่จะ ต่อยอดนะคะต่อยอดเพื่อที่จะ คือเพิ่มรายได้นะคะโดยทางกลุ่มนะคะก็ได้คิดว่าใช้ใบไม้นะคะใช้ใบไม้มาพิมพ์เป็น eco print นะคะ
ครับผม
เป็นผ้าโควาที่ได้รับความนิยมมากนะคะในขณะนี้
ครับผมโอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะครับเรียกว่าไม่มีอะไรเหลือทิ้งเลยนะครับจากผลิตผลมวลรวมของอำเภอนะครับนำมาทำประโยชน์ได้หมดเลยครับในช่วงท้ายก็อยากจะให้แต่ละท่านนะครับช่วยฝาก
นะคะ ค่ะ
อะไรเล็กๆน้อยๆหรือจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวอำเภอโนนสุวรรณในส่วนของที่ท่านรับผิดชอบขออนุญาตเรียนเชิญท่าน เกษตรอำเภอโนนสุวรรณก่อนเลยครับ
สำนักงานเกษตรอำเภอก็ได้มีการอบรมเรื่องมาตรฐานนะคะ GAP
ครับ
ออร์แกนิกนะคะท่านที่มาเที่ยวชมนะคะ
ครับ
ปลอดภัยนะคะ ชาวสวนนะคะ มีการทำเกษตรในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ
ครับ
มี การปลูกได้เต็มพื้นที่นะคะ แล้วผลไม้หลากหลายในสวนเดียวนะคะ
ครับ
ถ้าท่านได้มาเที่ยวชมนะคะ ท่านจะมีความประทับใจนะคะ ก็ขอเชิญชวน มาท่องเที่ยวที่อำเภอโนนสุวรรณนะคะ
ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะได้มาเที่ยวมาชิม มาช็อปที่อำเภอโนนสุวรรณนะคะสินค้าโอท็อปนะคะที่เป็นผลิตภัณฑ์เด่นนะคะหลายๆอย่างนะคะเช่นผ้าโควานะคะที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้นะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์เห็ดนะคะเห็ดสดนะคะเห็ดโคนญี่ปุ่นแหนมเห็ดนะคะคุกกี้เห็ดนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ผลไม้แปรรูปนะคะกล้วยฉาบเผือกฉาบมันฉาบนอกจากว่าเราจะขายที่ทำการกลุ่มนะคะที่อำเภอโนนสุวรรณแล้วนะคะเรายังมีบริการนะคะ ขายทางเฟซนะคะทางไลน์ส่งออนไลน์ได้ด้วยนะคะ
ครับในนามของ ปศุสัตว์อำเภอโนนสุวรรณนะครับก็รับเรียนเชิญนะครับผู้ที่สนใจนะครับจะศึกษาดูงานนะครับการเลี้ยงสัตว์นะครับ วัวนมการรีดนมนะครับแหล่งท่องเที่ยว ทางธรรมชาติของอำเภอโนนสุวรรณนะครับทั้งผลไม้นะครับทั้งนมก็ยังไงก็ขอกราบเรียนเชิญทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับในนามประธานชมรมอำเภอโนนสุวรรณนะครับขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านใดที่จะมาศึกษาดูงานหรือมาท่องเที่ยว ในพื้นที่ของอำเภอโนนสุวรรณนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับ เพราะว่าประธานอำเภอโนนสุวรรณและหน่วยงานต่างๆนะครับที่จะรับผิดชอบของท่านนะครับมีสถานที่พักนะครับสถานที่ศึกษาดูงานนะครับชมสวนผลไม้ต่างๆชมแหล่งเรียนรู้ต่างๆของพื้นที่ของอำเภอโนนสุวรรณแต่ละตำบลนะครับก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ขอขอบคุณนะครับยินดีต้อนรับครับ
อำเภอโนนสุวรรณของเราจะมีรองรับเป็นนักท่องเที่ยวคือโฮมสเตย์ ที่จะพาท่านท่องเที่ยวในทั่วไปแล้วถนนหนทางก็สะดวกปลอดภัย ตามนโยบายของ ทางผู้ว่าถ้าอยากกินผลไม้ที่มีรสชาติอร่อยก็ให้มาที่โนนสุวรรณเราจะมีพร้อมทุกอย่างให้ท่านได้ชิมแล้วก็ขอต้อนรับด้วยความยินดีครับขอบคุณมากครับ